ตารางที่หนึ่งนะครับ แสดงค่าเฉลี่ย ของ ค่ารังสีนะครับ ยู วี ซี นะครับ แล้วก็ ตัวโดสนะครับ ค่าของ ปริมาณรังสีที่ ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ใน สเปซทั้งหมดนะครับ ในห้องทั้งหมด แล้วก็ที่ horizontal plane ก็คือ ระนาบในแนว ในแนวระดับอะนะครับ ระนาบในแนวนอนเนาะที่ความสูง สี่จุดห้า ฟุต ซึ่งเป็น ระดับหายใจนะครับ แล้วก็ ที่ ระนาบที่มัน ผ่ากลางไอ้ตัวโคม ยู วี ซี อ่ะนะครับ ก็อยู่ที่ความสูง สี่จุดห้า ฟุตกับ แปดจุดห้า ฟุตนะครับ สูงจากพื้น เนื่องจากการสะท้อนนะครับ ค่าความสะท้อนรังสี ยู วี ซี เนี่ย ของทุกพื้นผิวเนี่ย สมมุติให้เท่ากันทั้งหมดนะครับ ค่าเฉลี่ยของรังสีที่แสดง ค่าเฉลี่ยของรังสีก็เลยแสดงออกมาในรูปว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงเส้นนะครับ กับ ยู วี ซี output นะครับ ก็คือ ถ้าเกิด ยู วี ซี output คือ อะไรอ่ะ จ่ายรังสี ยู วี ออกมาที่วัตต์สูงขึ้นอ่ะ ไอตัวปริมาณ รังสีหรือ irradiance ในพื้นที่ก็จะสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เนื่องจากค่าเฉลี่ยของ รังสีเนี่ยที่ระดับ ความสูงระดับหายใจเนี่ยระดับจมูกของคนนี่เนาะ เพิ่มขึ้นตาม ค่า ค่าวัตต์ที่เราเติมเข้าไปที่ที่เราจ่ายให้กับไอโคม ยู วี ซี เนี่ย นั้นเราก็จะต้องระวังครับเราต้องระวัง ไม่ให้มี exposure นะครับ ไม่ให้ คนเนี่ย ไปสัมผัสกับรังสีเนี่ยเกินค่าที่ปลอดภัยนะครับ ตารางที่หนึ่งนี่เราดูไปแล้วเนาะ ตัวที่เขาพูดถึงเนี่ยก็จะมี ตัวค่า average ใช่ไหมครับ เนาะจะมีค่า average นะครับ เนี่ย มีค่า average ใน space ใช่ไหม มีค่าที่ ระดับโคมนะครับ แล้วก็มีค่าที่ระดับจมูกระดับที่คนหายใจนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตอนที่เราเพิ่มวัตต์ที่จ่ายเข้า ยู วี ไอโคม ยู วี เนี่ย พวกค่ารังสีเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นหมดแหละนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น linear นะ โอเคนะครับนี่เราก็ดูไปแล้วใน ตารางที่หนึ่ง เขาก็ให้ระวังตัวนี้เนาะ ให้ระวังค่า ยู วี ซี ในช่วง ระดับที่คนหายใจอ่ะ ว่า เอ่อ ระวังอย่าให้เกินค่าที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ